สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนภาษาอังกฤษของ Easy English กันอีกแล้วนะคะ และในคลิปนี้ Easy English จะมาสอนทุกคนเรื่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ พร้อมคำอ่านและคำแปลด้วยค่ะ คำว่าโรงเรียนในภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า school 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 ซึ่งแปลว่าโรงเรียนนั่นเองค่ะ คำว่าโรงพยาบาลในภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า hospital hospital โรงพยาบาล คำว่าธนาคารในภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า bank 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 ซึ่งแปลว่าธนาคาร คำว่าตลาดในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า market market ตลาด คำว่าสนามบินในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า airport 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 สนามบิน คำว่าโรงแรมในภาษาอังกฤษอ่านว่า hotel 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 แปลว่าโรงแรม คำว่าร้านอาหารในภาษาอังกฤษอ่านว่า restaurant restaurant ร้านอาหาร และคำว่าสถานีตำรวจในภาษาอังกฤษอ่านว่า police station police station สถานีตำรวจ คำว่าไปรษณีย์ในภาษาอังกฤษอ่านว่า post office post office ไปรษณีย์ สวนสาธารณะในภาษาอังกฤษอ่านว่า park park สวนสาธารณะ และคำว่าสวนสัตว์ในภาษาอังกฤษอ่านว่า zoo zoo แปลว่าสวนสัตว์ คำว่าโรงภาพยนตร์ในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า cinema cinema โรงภาพยนตร์ คำว่าโบสถ์ในภาษาอังกฤษ เราอ่านว่า church church โบสถ์คำว่าภูเขาในภาษาอังกฤษอ่านว่า mountain mountain ซึ่งแปลว่าภูเขา และคำว่าวัดในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า temple temple ซึ่งแปลว่าวัด คำว่าโรงงานในภาษาอังกฤษเราอ่านออกเสียงว่า factory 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 แปลว่าโรงงาน shopping mall shopping mall แปลว่า ห้างสรรพสินค้า shopping mall shopping mall คำว่ายิม หรือโรงยิมออกกำลังกาย อ่านว่า gym gym ร้านหนังสือในภาษาอังกฤษอ่านว่า book store book store ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับคลิปวิดีโอสอนภาษาอังกฤษของ Easy English เกี่ยวกับคำศัพท์ของสถานที่ต่างๆ นั่นเองค่ะ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้กับ Easy English ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ